Reality, my mentality, everything changes so rapidly, and I'm ready for the never-ending fire. Dancing with my deepest dark desires, miracle, how empirical, don't know anything quite hysterical. Everything around me transpires as I fulfill my darkest desire. I'm coming to know.
สวัสดีครับทุกคนผม Bright Naphat นะครับวันนี้พวกเราไม่ได้เล่นเกมหรือว่ามาทำอะไรนะครับวันนี้พวกเราจะมาจัดอันดับของ Spyro เกม Spyro ทั้งหมดนะครับ ก็มาเริ่มแรกเลย Lepto Rage ครับ Lepto Rage ผมให้ rank S ครับ ที่ทำไมที่ทำผมให้ Lepto Rage rank S เพราะว่า Lepto Rage เนี่ยเป็นภาคที่ว่า ตอนนี้ผมรู้จักครั้งแรกเนี่ย ภาคที่ผมดูคนเล่นแล้วก็ คนเล่นภาคแรกเลยเนี่ยคือ Lepto Rage ครับยอมรับว่าตอนที่ผมรู้จัก Spyro ครั้งแรก ภาคที่ผมรู้จักภาคแรกไม่ใช่ Spyro the Dragon ครับแต่ว่าภาคที่ผมรู้จักภาคแรกเนี่ยคือ Lepto Rage ครับแล้วก็บอกว่าแค่ผมดูแป๊บเดียวครับผมผูกพันกับมันแล้วครับก็แล้วก็อีกหนึ่งคือบอสครับที่ว่าผมดูเขาเนี่ยแล้วก็ที่ผมชอบอีกหนึ่งคือบอสครับบอสเป็นอะไรที่แบบทำให้ผมอยากโหลดมากอยากโหลดหาทางโหลดมาเล่นมากสุดท้ายก็ได้มาเล่นในภาค Legendary Trilogy ครับก็ที่ผม cast ไปนะครับก็คือแบบผมจะดูแบบตื่นเต้นแล้วก็ดูแบบอะไรนี้ถึงแม้ว่าบอกเลยว่าภาค Legendary Trilogy ที่ผม cast นะเสียงจะไม่ชัดเท่าไหร่มันจะดูแย่นะเพราะว่าตอนนั้นอุปกรณ์ผมยังไม่ค่อยพร้อมครับแต่ว่าตอนพอมาเวอร์ชัน Legend เนี่ยเวอร์ชันภาคแยกผมมันเสียงพูดเสียงอะไรของผมมันจะชัดเพราะว่าอุปกรณ์มันตอนนั้นเพราะว่าตอนที่ผม cast Legend เนี่ยอุปกรณ์พร้อมแล้วครับอุปกรณ์มันพร้อมคอมพร้อมอะไรนี้ครับก็มาต่อกับอันต่อไป Spyro the Dragon ครับ Spyro the Dragon ผมให้ rank S ครับเพราะว่า Spyro the Dragon น่ะเป็นภาคแรกครับเป็นภาคแรกถึงแม้ว่า gameplay มันจะแบบคอนเซ็ปต์เดิมๆคอนเซ็ปต์มันเหมือนเดิมครับแต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนก็คือความเพลินครับคือ Spyro the Dragon น่ะเป็นภาคที่ว่าผมมันเล่นแล้วมันเพลินครับมันคือมันเล่นแล้วมันอยากเหมือนกับให้ความรู้สึกว่าเหมือนกับมันอยากเล่นอีกครับแล้วที่เด่นก็คือ Spyro the Dragon เป็นภาคที่ว่าโชว์ความน่ารักของ Spyro ได้ดีที่สุดครับอันนี้ผมยอมรับเลยว่าผมหลงเสน่ห์ Spyro เพราะว่า Spyro the Dragon นี่แหละครับมาสัมภาษณ์ต่อไป Spyro Season of Ice Spyro Season of Ice ผมให้ rank ผมให้ rank C แล้วกันนะครับ เพราะว่า ยอมรับว่า Season of Ice ผมเคยเล่นครับ ผมไม่ใช่ผมไม่เคยเล่นนะ ผมเคยเล่นครับ Season of Ice เป็นภาคที่ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือผมกึ่งกึ่งอ่ะ50-50บางจุดผมชอบบางจุดผมไม่ชอบครับ คือ Season of Ice จุดที่ผมไม่ค่อยชอบเลยคือ มันเล่นยาก มันควบคุมยากครับ คือ ถึงแม้คือ Season คือเกมบอยอ่ะคุณเข้าใจไหมว่า มันก็แบบถ้าการทำเกมบอยแบบเวอร์ชัน third person เนี่ย มันเป็นอะไรที่ยากมาก แต่ Season of Ice ถามว่าผมชอบไหมก็ชอบอยู่แหละแต่ ผมไม่ค่อยชอบ gameplay ครับ ถึงแม้ว่ามันถอดแบบจาก original จริงแต่ ผมไม่ครับ แต่ว่าที่ผมไม่ค่อยชอบคือ gameplay บอกเลยว่าดันอันไหนตรงไหนตำแหน่งไหนที่ว่าผมต้องร่อนเนี่ย เป็นฝันร้ายของผมประจำเกมนี้เลย Spyro Season of Ice เนี่ยแหละเพราะว่า ตรงนี้นะตรงนั้นน่ะ ร่อนยากมาก แล้ว cam มันเป็น cam แบบมองจากบนมาจากเบื้องบนด้วยครับ ก็เป็นอะไรที่แบบยากมากครับ มาต่อมา The Legend of Spyro Dawn of the Dragon ครับ อันนี้ไม่ต้องถามครับ ผมให้ใน S เลยครับ บอกเลยว่า The Legend of Spyro Dawn of the Dragon ถึงแม้ว่ามันฉีกกฎของ Original จริงแต่ สิ่งที่ผมชอบเลยคือ หนึ่งดีไซน์ตัวละคร ดีไซน์ตัวละคร บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมาก โดยเฉพาะดีไซน์ของซินเดอร์ครับ ซินเดอร์บอกเลยว่า ดีไซน์โคตรดี แล้วคนหาคนพากย์มาได้ดีมากเลยครับแต่ว่าที่ผมเข้าใจอย่างหนึ่งคือ คนพากย์ของซินเดอร์เนี่ยมันเขาจะไม่ค่อยอินในบทตอนที่ อิเลตัสตายครับ ตอนอิเลตัสสิ้นชีพอะ ก็ คุณผู้ชมก็อาจจะสามารถ ดูย้อนหลังผมได้นะครับ ก็ แต่ว่าถึงแม้ว่า อันนั้นจะเป็นประเด็นไงแต่ว่า ยังไงผมก็จะให้มันอยู่ใน S อยู่ดีเพราะว่าที่ผมจะให้ใน S เนี่ยเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นเกม The Legend of Spyro Dawn of the Dragon อ่ะยอมรับว่าเป็นเกมเดียวและเป็นเกมเดียวที่ อลัง เนื้อเรื่องดี สนุกพบไปกับมันที่สุดแล้วครับ เป็นเกมเดียวที่ที่ผมมีเลยครับที่ว่าทำให้ผมรู้สึกแบบนี้ ต่อมา The Legend of Spyro The Eternal Night อันนี้ผมให้ rank B แล้วกันนะครับ ที่ผมให้ rank B เนี่ยเพราะว่า The Legend of Spyro The Eternal Night เนี่ย มันก็ดีทุกอย่างแหละ มันก็ดีแหละ แต่ที่ผมขัดใจเลย gameplay ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือคุณผู้ชมนึกออกไหมเกมแนว hack and slash ไม่ควรมีแบบมา slow time เว้ย แล้วถ้าจะมี slow time มันก็ขอให้ตัวละครมันเดินแบบ normal ได้ไหม ขอให้เดินแบบ normal แต่ว่านี่อะไร คือแบบตัวละครไม่คือ Spyro ไม่เดินแล้วไม่เดิน slow ไม่แบบ slow motion เว้ยถึงว่ามันจะเร็วกว่าอย่างอื่นแต่ว่าผมขัดใจเว้ย คือถ้ามี slow time ถ้ามีแบบการ slow time เนี่ยอย่างน้อยขอให้ทำแบบใน Devil May Cry Devil May Cry ภาค 3 Dante's Awakening ได้ไหมคือแบบ slow ปุ๊บทุกอย่างทุกอย่างไม่หยุดหมดเลย ทุกอย่างไม่หยุดหมดเลย แล้วก็พอมีอะไรจะทำ damage แม่ง damage ไม่โดนเว้ย อันนี้คือถือว่าความดีนะ แต่ว่านี่อะไรอะคือ slow time ผู้อื่นคนจากอื่นแม่งขยับหมดแล้วพี่ตัวขยับช้าจริงแต่ตัวเองแม่งช้าด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งคือ gameplay ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถึงแม้ว่าฉากสวยจริงอะไรอะไรทำดีจริง แต่ว่าที่ผมขัดใจเลยคือ มันคือผู้พัฒนาดูรีบแบบดูรีบทำแบบไงไม่รู้อะแล้วก็รีบทำลงมาขายไงไม่รู้อะอันนี้คือความรู้สึกของผมจริงนะก็คือแต่ว่าคือแบบ gameplay มันดูรีบทำยังไงไม่รู้อะแต่ว่าตัวที่ผมชอบเลยคือ combo กดมันใช้ได้เลยถึงแม้ว่ามันจะไม่มันเท่า Dawn of Dragon ก็เถอะแต่ว่า combo มันใช้ได้ อันนี้ผมจะเล่าจริงแล้วก็ผมชอบตอนที่เป็น Dark Spyro อันนี้เดี๋ยวเล่าเลยว่า combo กดโคตรมันแต่ว่าเดี๋ยวผมก็ต้องอาจจะไปฝึกหน่อยแหละ แล้วก็อย่างที่ผมชอบนะคือเรื่องดีเนื้อเรื่องอะไรที่ผมให้เลยยกนิ้วให้เลยเนื้อเรื่องดีเดียวเท่านั้นบอกเลยว่าเนื้อเรื่องดีมาก ทั้งบอกเลยว่าซีรีส์ทั้งซีรีส์แยกของ Spyro เนี่ยเนื้อเรื่องดีทั้งหมดเลยนี่ผมยอมรับเลย ต่อมา Ruina Trilogy Ruina Trilogy ไม่พูดเลยมาก เอาไปเลย rank S Ruina Trilogy เนี่ยบอกเลยว่าผมยอมรับว่า Spyro ภาคที่ผมรู้จักครั้งแรกเนี่ยคือภาค Ruina Trilogy นะคือเป็นภาคแรกที่ผมรู้จัก แล้วก็ยอมรับว่าตอนที่ผมรู้จัก Ruina Spyro เนี่ยยอมรับว่าผมมันเป็นช่วงที่ว่าผมยอมแพ้กับชีวิตมากครับคือแบบจนจะตายอยู่แล้วคือแบบยอมรับว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ dark จริงๆครับ คือผมยอมแพ้กับทุกอย่างแล้วก็ยอมแพ้ครับ เพราะว่า ตอนนั้นนะเป็นตอนที่ว่าผมมันทำพฤติกรรมแย่คือผมทำพฤติกรรมแย่ในเนี้ยผมแบบยอมแพ้แบบจะทำไงมันก็แย่ตลอด ผมก็เลยตัดสินใจแบบอ๋อมันก็แบบใช้ชีวิตเป็นตัวร้ายเป็นตัวร้ายเลยแล้วกัน ก็เลยตัดสินใจ ทิ้งทุกอย่าง แล้วก็พยายามกลายมาเป็น จะกลายเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ พยายามขุดด้านมืดในตัวเพื่อมาใช้ให้ได้ แต่ว่าไอตอนที่จะขุด สุดแล้วเนี่ย Spyro เนี่ยผมก็ได้มีได้ทำความรู้จักกับ Spyro Spyro Trilogy ครับ ก็บอกเลยว่า Spyro Trilogy เป็นภาคที่แบบเหมือนกับ คือแบบตอนที่ผมดู Spyro เนี่ย Spyro Trilogy เนี่ย ยอมรับว่าผมรู้สึกเหมือนกับว่า Spyro เนี่ยมาขุดด้านสมองของผมและขุดด้านสมองของผม เจอ แล้วก็เอาด้านสมองที่เขาเจอเนี่ย เอามาฉายในตัวผมให้ผมดู เอามาฉายในตัวผมมาเคลียร์จิตใจผมให้ผมเดินหน้าไปต่อ เดี๋ยวแล้วว่า แล้วก็นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ว่า ผมชอบ Spyro ตั้งแต่นั้นมาก็คือ มันทำให้ผม Spyro เป็นตัวทำให้ผมมันลุกขึ้นมาต่อสู้ กับอารมณ์แปรปรวนที่ผมมีอยู่ได้ครับ คือ Spyro นี่ Spyro เป็นตัวที่ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงไปทุกอย่าง ทางด้านอารมณ์ ทางด้านมุมมองอะไรอะไรหลายอย่างเลย Spyro เปลี่ยนแปลงผมโคตรเลยครับ ถือว่ามันเป็นแค่มังกรที่แบบทุกคนดูว่าเป็นปัญญาอ่อนจริง แต่ว่า ในมุมมองของผม Spyro เป็นเพชรเม็ดงามครับ มาสำหรับอันนี้ครับอันนี้น่าจะเป็น Spyro ตัวเลเชียวน่าจะเป็นใน S เนี่ยแหละอันนี้ผมเดานะครับ ต่อมา Spyro Orange Spyro Orange อันนี้ผมเคยเล่นครับ rank D เลยครับ rank D ครับ คือที่ว่าผมให้ rank แย่ที่สุดครับเพราะว่า Spyro Orange เป็นภาคที่เล่นยากมาก คือ Spyro Orange เนี่ยผมขอบอกที่มามาก่อนนะครับ เพราะว่า Spyro Orange เนี่ย เป็นภาค collab ระหว่าง Crash Bandicoot กับ Spyro ตัว Spyro เองครับ แล้วก็ ตอนที่ผมดูกันเนี่ยแบบ ผมก็แบบมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มัน collab กันนี่หว่า เฮ้ย น่าเล่นเว้ย พอมาถึง โอ้โห gameplay อะไรกันเนี่ย Money Bank มันก็ดูแปลกๆ gameplay ก็ดูเหี้ยๆมาก คือ ยากจริง แล้วอีกหนึ่งคือ มันยาก แล้ว ประเด็นคือ ที่จุดที่ผมไม่ค่อยชอบเลยคือ เพลง เพลงมันดูแปลกๆคือมันไปดูใน Crash ก็ไม่ใช่ มันดู Spyro ก็ไม่ใช่ คือ Spyro มันจะออกแนวร็อกแนวมันแนวแบบ แนวร็อกร็อกอะแนว soft rock ประมาณนั้นนะครับ แต่แนว Crash เนี่ยจะมาออกแนว ฮาวายครับ เพราะว่า Crash เกม Crash เนี่ยจะให้บรรยากาศฮาวายครับ แต่ว่า Spyro จะมาแนวแบบแฟนตาซี แล้วก็บางจุดก็จะมาแนวแบบร็อกร็อก บางทีก็เป็นเมทัลบางจุดก็เป็น อะไรนี่ครับ แต่ว่า Spyro ภาค Origin เนี่ยแบบ เฮ้ย ความคลาสสิกของมึงแม่งหายไปหมดเลย แล้วอีกนึงคือ gameplay ยากแล้ว และผมต้องมาดู Spyro ตายหลายรอบ คือ เป็นอะไรที่ผมทรมานมากครับ คือมาดูตัวละครที่ผมโปรดเนี่ย มาดูแอนิเมชันตายหลายรอบเนี่ยคือแบบ ผมไม่ค่อยปลื้มอ่ะ ไม่ค่อยไม่คือผมไม่ปลื้มกับภาคเท่าไหร่เลย แล้วก็อีกหนึ่งคือ ที่ผมเกลียดสุดเลย ด่าน final ครับ ด่าน final คือแบบแทนที่ผมจะได้แบบ speedrun ไปแบบ ให้จบเลย แม่งต้องมาแบบ เก็บ extra เก็บ extra นู่น extra นี่ แล้วมันก็ถึงปลดล็อกด่านสุดท้ายให้ คือเป็นอะไรที่เหี้ยมาก ยอมรับเลย ภาคนี้ Spyro Origins เป็นภาคที่แย่ที่สุดตั้งแต่ผมเคยเล่นมาเลยครับ มาสำหรับ Spyro Season of Ice Season of Ice ผมให้อะไร เอ้ยไม่ใช่ Season of Ice อะไร Season of Flame เออ จะสลับแล้วจะสลับแล้ว Season of Flame ครับ Season of Flame ผมให้ rank B ครับ เพราะว่า บอกเลยว่า Season of Flame เนี่ย แต่ว่า gameplay มันจะดูคล้ายๆ Season of Ice แต่จุดที่ผมชอบเลยคือ Season of Flame มันดูมีลูกเล่น มันดูมีลูกเล่น มันดูมีชีวิตชีวาครับ แต่แล้วก็ยอมรับว่า ด่านแรกเนี่ยด่านแรก Season of Ice ผมไม่ผ่าน แต่ว่า Season of Flame ผมเล่นด่านแรกผ่านครับ ผ่านฉลุยเลยด้วย เพราะว่าบอกยอมรับว่า Spyro Season of Flame เนี่ย ถึงแม้ว่า cam มันจะดูยากกว่า Season ไม่แคมถึงแม้ว่า cam มันจะดูยากคล้ายๆ Season of Ice แต่ จุดที่ ต่างเลยคือ Season of Flame gameplay ง่ายมาก และเข้าใจง่ายด้วย ก็นี่ครับนี่ ก็จัดให้ rank B เลย สำหรับ Enter the Dragonfire Enter the Dragonfire ผมไม่เคยเล่นนะครับ ก็เป็น rank unknown ไปก่อน แล้วก็ ลงถึงภาค Shadow Legacy แล้วก็ Shadow Legacy ผมไม่เคยเล่นแต่แล้วผมไม่เคยเล่นครับ ก็ จัดเป็น unknown ไปก่อนแล้วกันครับ สำหรับ Dawn of the Dragon Dawn of the Dragon ผมให้ rank A ครับ Dawn of the Dragon เนี่ยยอมรับว่า เอ้ยไม่ใช่ Dawn of the Dragon เลยขอเอาไปด้วย ติด Legend มากเลยว่าติดเวอร์ชัน Legend นะครับ Years of the Dragon ครับขออภัยด้วยขออภัยด้วย Years of the Dragon ครับ สำหรับ Years of the Dragon เนี่ยที่ ผมใช้ rank A เพราะว่า ภาคนี้เป็นภาค ที่ผมชอบนี่แหละ ผมก็ตั้งแต่ผมรู้จัก Spyro ภาคแรกผมก็ได้มีทำความรู้จักกับภาคนี้ด้วยนะ แล้วเนี่ยผมก็แบบมีความรู้สึกแบบว่า เฮ้ย มันก็น่าเล่นนะไอตอนที่สู้กับซอสเล็กนี่แหละ มันน่าเล่นนะผมไม่ได้ โอ้โหแต่ละด่าน ทำหัวร้อนมากเดี๋ยวเราว่า ไอภาค PS1 นะผมไม่เคยเล่นนะครับ แต่ว่าผมมันมาเล่นทีเดียวในภาค Rena Trilogy เลยครับ บอกเลยว่า Dawn of the Dragon เป็นภาคที่ผมมัน หัวร้อนเพลิน แล้วก็คือมันเป็น Dawn of the Dragon เป็น ภาคที่ทำให้ผมมันรู้สึกหลายอย่างในภาคเดียวกันเลย แต่ว่า มีข้อขัดใจอยู่นิดนึงก็คือ gameplay มันแม่งยากไปหน่อยวะ โดยเฉพาะตอนที่จะ ปลดล็อกฉากจบลับนี่แหละ บอกเลยว่า เป็นอะไรที่ยากมากเพราะว่าไอ้ด่านแรกไม่ค่อยเท่าไหร่ไอ้ด่านสองนี่แหละ ยากสัสๆบอกก็ใครที่แบบ รู้ pattern อ่ะรู้ pattern ก็ ตอบผมหน่อยละกัน ผมอยากดูฉากจบลับมาก มาต่อ สำหรับ The Legend of Spyro A New Beginning นะครับ A New Beginning ผมให้ rank A เลย สำหรับทำไมที่ผมให้ rank A ครับเพราะว่า The Legend of Spyro A New Beginning เนี่ย ถึงแม้ว่า gameplay ดี อันนี้ยอมรับว่า gameplay ดีมาก gameplay ดีมาก gameplay ดีมากเนื้อเรื่องจัดให้เนื้อเรื่องแม่งผมยกให้เลย ผมยกให้เลยเนื้อเรื่องบอกเลยว่าซีรีส์ The Legend of Spyro เนื้อเรื่องผมยกให้ผมยกนิ้วให้เลยว่าดีมาก ก็เนื้อเรื่องดี gameplay ดี แล้วก็คอนเซ็ปต์ก็ดีด้วย แต่ที่ผมขัดใจนิดหน่อยเลยคือ combo มันกดไม่มันเว้ย คือ combo มันไม่ค่อยหลากหลายเข้าใจไหม คือแบบผมเบื่อการที่แบบต้องใช้ combo ซ้ำๆไปซ้ำๆมาครับ ก็ผมก็ให้จัดให้ A เลย สำหรับ Spyro Attack of the Rhinox นี่ผมไม่เคยเล่นนะครับ ก็ เป็นอันโนไปก่อน แล้วก็ Spyro A Hero Tale ครับ Spyro A Hero Tale นี้ ผมก็ไม่เคย ขอไปครับ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับ Spyro A Hero Tale ครับ สำหรับ Skylander Spyro Adventure Spyro Skylander Spyro Adventure นี้ อันนี้ผมขอพูดรวมแฟรนไชส์ Skylander เลยแล้วกันครับ สำหรับ Skylander เนี่ย ผมให้ rank ประมาณ A แล้วกันนะครับ เพราะว่า Skylander เนี่ยถึงแม้ว่าผมชอบ Skylander จริงแต่ สิ่งที่ผมไม่ชอบเลยคือดีไซน์ของ Spyro เว้ยขัดใจนิดเดียวเลย gameplay ดีเรื่องดี แต่ที่ผมขัดใจเลยคือ ดีไซน์ Spyro เว้ยคือมันดูแปลกไงไม่รู้อ่ะ คือมันฉีกกฎ Spyro จริงแต่ ขอให้ดีไซน์ Spyro มันยังคงอยู่ได้ไหม คือ A New Beginning อย่าเท่านั้นแล้วก็ Dawn of the Dragon อ่ะถึงแม้ว่ามันฉีกกฎภาค origi เฮ้ยถึงแม้มันฉีกกฎภาค original จริงแต่ ดีไซน์อ่ะมันยัง ทำให้ผมรู้สึกว่ามันมาจาก original เว้ย แต่ว่า Skylander คือมันฉีกกฎไปเลย คือมันคือทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ย นี่ไม่ใช่ Spyro ที่ผมรู้จักนี่ มันคือ Spyro จักรวาลอื่น คือตอนที่ผมเล่นเล่น The Legend เนี่ย ซีรีส์ The Legend เนี่ยยอมรับว่า ถึงแม้ว่าเป็นภาคแย่จริง แต่ว่ามันทำให้ผมรู้สึกว่า พวก Legend เนี่ย มันคือ Spyro ที่มาจากเวอร์ชัน original อันนี้คือที่ผมรู้สึกนะจริงๆนะครับ ก็คือ มันยังมีความเป็น original อยู่ในดีไซน์ของ Spyro แต่ Skylander คือแบบโหมึงฉีก original โคตรเลย คือนี่คือแบบ Spyro ที่กูรู้จักอยู่ไหนคือแบบดีไซน์ไงเนี่ย แต่ว่า gameplay กับเรื่องดีนะ แต่ว่าแล้วก็อย่างหนึ่งคือไม่ใช่แฟรนไชส์ Spyro เฮ้ยแฟรนไชส์ Skylander เนี่ย ที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือ ในเวอร์ชันการ์ตูนดีไซน์ Spyro ดี ถือว่าจัดว่าดีแล้วก็ถึงแม้ว่ามันยังคงดีไซน์ของ Skylander ไว้แต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกเลยคือ นิสัยของ Spyro ครับ นิสัยกริยาของ Spyro เนี่ยมันแบบ bring back ความเป็น original ครับ คือ Spyro นิสัยคือมันเขาจะชอบอวดตัวอวดอวดวู่วามอะไรเนี่ย แต่ว่า Spyro เนี่ยจะมีความจะมี Spyro จะมีความแบบมีความเมตตา มีแบบเขาแบบ gentle มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือแบบ Spyro จะแบบมี gentle มีความเมตตาแบบนิสัยแบบน่ารักน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาต่อครับเข้าเรื่องครับ ก็สำหรับ Spyro Years of the Dragon Years of the Dragon นี่ผมให้rank A ครับ ก็ตามนี้ไปเลยนะครับ ก็นี่คือทั้งหมดที่ว่าที่ผมจัดให้นะครับ ก็คือใน S ก็จะมี Spyro Little Rage Spyro the Dragon The Legend of Spyro Dawn of the Dragon Spyro Rena Trilogy แล้วก็อันนี้ครับก็อันนี้จะเป็น Spyro Little Rage แบบภาค Remaster ครับ แต่เป็นภาคของ Original ครับไม่ใช่แบบ Rena Trilogy ครับสำหรับ rank A ก็จะเป็น Spyro Years of the Dragon ครับ แล้วก็ The Legend of Spyro and the Beginning แล้วก็ Skylander ครับ Skylander Spyro Adventure อันนี้ผมขอรวมเวอร์ชันเฮ้ยขอรวมแฟรนไชส์ Skylander เลยนะครับ ทั้ง Spyro Adventure Giant Swap Force Trap Team Super Charge แล้วก็ Imaginator เลยนะครับสำหรับ rank B ก็จะเป็น The Legend of Spyro The Eternal แล้วก็ Spyro Season of Flame ครับ แล้วก็ rank C ก็จะเป็น Season of Ice แล้วก็ rank D หรือว่า rank ที่ผมไม่ค่อยชอบเลยครับ ก็จะเป็น Spyro ภาค Orange นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอผมในเกม Skylander เดี๋ยวติดตามผมในเกม Skylander ต่อเลยได้นะครับ ก็สำหรับนี้สวัสดีครับ